ผมยังไม่ได้สั่งให้ทำเลย
แล้วที่ทำ
แต่คิดไว้ว่าจะทำแต่ยังไม่ได้ทำเลย
ค่ะแต่ว่าการทำโพลนี้จะเหมือนเป็นการประเมินสสอะไรไหมคะหรือ
ยังยังยังไม่รู้เลยไม่รู้ยัง
ยัง ค่ะ
ยังไม่เลือกตั้งเลยจะไปทำโพลหน่อย
อาจจะเช็ค
คนไหนทำคุณคุณก็ไปถามคนนั้นดูสิใครทำอ่ะ
ค่ะแต่ระหว่างนี้ก็ไม่มีผลเสียอะไรใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าจะทำไปก่อนล่วงหน้าเพื่อที่จะดูเอ่อความพอใจของประชาชนต่อสสที่มีในพื้นที่อะ
ไม่รู้ผมไม่ทำอ่ะผมไม่ทำ
ท่านค่ะแต่ข่าวออกมาได้ยังไงว่ามีการทำโพลแล้วประเมินสสใต้สิบสี่คนผ่านสองผ่านสี่คน
ก็คุณเอามาจากไหนอ่ะ
เป็นรายงานข่าวมันมันแสดงว่ามันมีมีมีความเคลื่อนไหวภายในพรรคใช่ไหมคะอย่างนี้
ไปใครเคลื่อนไหวแล้ว คุณก็ไปถามคุณช่วยไหวสิ
ท่านคะเพราะว่าข่าวในพักออกมาเหมือนโจมพุ่งตัวพุ่งไปที่ตัวร้อยเอกธรรมนัสว่าเป็นคนสั่งทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทำทำไม่ได้ ผมไม่สั่งใครจะทำใครจะทำ
อืม แต่แต่ท่านมีแนวทางที่จะทำได้ไหม
ท่านคะแล้วมีความจำเป็นที่ต้องทำไหมคะ ถ้าเกิดลองดูแล้วอะค่ะ
ก็ไว้ไว้ใกล้ๆก่อนดิใกล้ๆก่อน
อืม
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
แสดงว่าที่ที่ที่ข่าวที่ออกมาค่ะ
แต่ว่า สสเก่าก็ต้องได้ลงอ่ะ
อืม
จะไปทำทำไมอ่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ก็คือให้ความสำคัญกับสสเก่าเป็นอันดับแรกก่อน
อ่าใช่ใช่
แล้วถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ให้สสเก่าคืออะไรต้องมีข้อบกพร่อง
กำลังเดินขึ้นรถนะ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้เสียงดัง.